พามาดูสถานการณ์ใกล้ๆบ้านเรานิดหนึ่งนะคะ ก็คือสถานการณ์ที่เมียนมานั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะคะสำหรับเหตุการณ์ในเมียนมาค่ะ ซึ่งศาลของเมียนมาเนี่ยตัดสินจำคุกนางอองซานซูจีเพิ่มอีก ห้า ปีนะคะ ในข้อหาที่เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะคะ ซึ่งข้อกล่าวหานี้เนี่ยมีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลของนางอองซานซูจีถูกรัฐประหารนะคะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยกล่าวหาว่านางซูจีรับสินบนเป็นเงินสดมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทและทองคำแท่ง สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลกรัมค่ะ รายงานอ้างแหล่งข่าวระบุนะคะว่าการพิจารณาคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ผู้พิพากษาแทบจะมีคำตัดสินออกมาทันทีหลังจากที่ศาลเปิดการพิจารณาคดี ขณะที่ฝั่งของนางอองซานเองเนี่ยก็โต้แย้งข้อกล่าวหานี้บอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระค่ะ แหล่งข่าวที่เปิดเผยเรื่องนี้ไม่สามารถระบุตัวตนต่อสาธารณะได้นะคะ เนื่องจากว่าทางการเมียนมาพิจารณาคดีนี้แบบปิดลับและออกข้อห้ามถึงผู้เกี่ยวข้องห้ามนำข้อมูลไปเปิดเผยค่ะ เช่นเดียวกับฝั่งของทนายความของนางอองซานนะคะ ที่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้เพราะว่าผิดกฎหมายนะคะ ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ไม่สามารถเข้ารับฟังการพิจารณาคดีด้วยเหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องอองซานได้เคยถูกตัดสินลงโทษจำคุกมาแล้ว หก ปีจากข้อหายุยงปลุกปั่นประชาชนต่อต้านกองทัพ รวมถึงละเมิดกฎหมายวิทยุสื่อสาร ตอนนั้นน่ายังจำกันได้เนาะ เป็นเรื่องของ Walkie Talkie นะคะ แล้วก็ละเมิดข้อบังคับโควิด
อืม
สิบเก้า ข้อหา เอ่อ มีข้อหาเรื่องของทุจริตรับสินบนที่นางอองซานซูจีถูกตัดสินโทษล่าสุดนะคะ จริงๆเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งใน สิบเอ็ด ข้อหาที่เธอต้องเผชิญค่ะ ยังไม่รวมถึงข้อหาอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งคาดว่าเธอเนี่ยอาจจะได้รับโทษจำคุกสูงสุดรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีทีเดียว นี่คือชีวิตของอองซานซูจีนะที่ใช้ชีวิตอยู่ในคุกนะคะ จะใช้คำว่าคุกหรือว่าบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนั้น เราได้รับรู้เรื่องราวของเธอคือเธอเหมือนกับถูกกักบริเวณให้อยู่แต่ในบ้าน ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรจากการถูกขังคุกสักเท่าไหร่ ครั้งนี้ก็ยังไม่แน่ใจในรายละเอียดนะคะ ว่าการตัดสินจำคุกหมายถึงคุกจริงๆ หรือว่าการกักบริเวณเธอไว้ในบ้านเหมือนกับที่ผ่านมาค่ะ จนถึงตอนนี้เนี่ยรัฐบาลทหารเมียนมาไม่มีการเปิดเผยชะตากรรมของนางอองซานแน่ชัดนะคะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถจะยืนยันได้ค่ะว่าเธอถูกนำตัวเข้าเรือนจำหลังการพิพากษาทันทีหรือว่าทางการเมียนมาจะใช้วิธีกักตัวเธอในบ้านนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางที่เคยใช้ในการควบคุมตัวเธอมาโดยตลอดค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีความเคลื่อนไหวออกมาจากคนใกล้ชิดของนางอองซานเหมือนกันนะคะ บอกว่า นางอองซานเรียกร้องให้ชาวเมียนมาสามัคคีเปิดกว้างรับฟังผู้อื่นและควรอดทนที่จะถกเถียงถึงความเห็นที่แตกต่างของผู้อื่น ท่าทีดังกล่าวก็เลยทำให้สังคมเมียนมานำไปตีความต่างๆนานาค่ะบอกว่านางอองซานเนี่ยต้องการจะสื่อสารอะไรกันแน่ ขณะที่บางส่วนก็ตั้งคำถามนะคะว่านี่เป็นคำพูดของนางอองซานจริงหรือเปล่า เพราะว่าไม่สามารถยืนยันที่มาของแหล่งข่าวได้อย่างชัดเจน สถานการณ์ในเมียนมาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเองเนี่ยนะคะ ตอนนี้กลับมาน่าจับตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาหลังจากที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะคะ มีเหตุระเบิดคาร์บอมใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่นะคะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เป็นเรื่องของคาร์บอม แล้วก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนที่สำคัญจุดหนึ่งเลยระหว่างไทยและเมียนมาค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ามีเสียงระเบิดดังข้ามมาถึงฝั่งแม่สอดของไทย ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พบรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ เป็นรถเก๋ง ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากพื้นที่ค่ะ ระบุบอกว่านอกจากคาร์บอมแล้ว ก็ยังมีรายงานการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทางการเมียนมา กับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ใช้รถยนต์ รถกระบะบรรทุกกองกำลังติดอาวุธมาประมาณ สิบคน และปะทะกันนานประมาณ สิบห้า นาที ยังไม่ทราบความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายค่ะ หลังจากนั้นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายก็ถอนกำลังออกไปนะคะ ความน่าสนใจอีกเรื่องนึงก็คือว่าจนถึงตอนนี้ผ่านมาแล้ว สี่ วันไม่มีรายงานเลยว่าฝ่ายไหนออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังนะคะ โดยพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดของไทยตอนนี้ก็มีรายงานทหารเมียนมากับฝ่ายต่อต้านรัฐประหารอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน เว็บไซต์ของเมียนมา นาว สื่อในเมียนมาเนี่ยรายงานนะคะว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาทหารของเมียนมาเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากจากการปฏิบัติของกองทัพที่พยายามจะยึดคืนพื้นที่จากฝ่ายต่อต้านนำโดยสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะคะหรือว่า เค เอ็น ยู ซึ่งสามารถจะยึดพื้นที่ไว้ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ สถานการณ์ในเมียนมานะคะ ก็ยังคงมีอะไรให้อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เมื่อปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอย่างเรื่องของการรัฐประหาร ตอนนั้นถ้าเรายังจำกันได้นะคะ
อืม
มีการออกมาต่อสู้ มีเวฟของคนรุ่นใหม่ในเมียนมา คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยนะคะ ตอนนั้นเราคาดว่าจะเป็นอาเซียนสปริงเนอะ คือเป็นการส่งต่อแนวคิดทางการเมืองซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศแถบอาหรับมาแล้ว
อืม
เป็นเหตุการณ์อาหรับสปริง ครั้งนั้นก็คาดการณ์กันว่ามันจะกลายเป็นอาเซียนสปริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่ากองทัพเองยังคงที่จะยึดครองประเทศอยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเมียนมาจะกลับมามีประชาธิปไตยเต็มใบได้เมื่อไหร่นะคะ
ยากอยู่เหมือนกัน ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหลังจากที่เกิดการรัฐประหารเดี๋ยวนี้เนี่ย เวลาที่เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ในตัวการเมืองอย่างเดียวไง การแทรกแซงทางเศรษฐกิจใช่ไหม เราจะได้ยิน economic sanction ในพม่าหรือว่าเมียนมาตอนนี้เนี่ยก็มีหลายหลายหลายบริษัทที่ถอนทุนเนาะออกไปจากเมียนมาแบบถาวรเลยก็มีหลายหลายรายเลยแหละ เพราะฉะนั้นก็ยากอยู่ถ้ากองทัพยังมีอำนาจ เข้มแข็งแบบนี้ต่อไปก็การจะฟื้นคืนกลับสู่ประชาธิปไตยของประเทศในแถบเนี่ย Southeast Asia เราเนี่ยก็รวมถึงไทยด้วยก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเลือกตั้งจริงๆใช่ไหม General Election การเลือกตั้งใหญ่ หรือว่าเราเราลุ้นกรุงเทพก่อนดีกว่าติดตามกับกอย่าก่อนดีกว่านะ
กรุงเทพน่าจะมี
แบงคอก
กรุงเทพน่าจะมีแน่ๆนะคะ
ส่ง
แล้วก็คิดว่าการเลือกตั้งใหญ่อันนี้ไม่แน่ใจวิเคราะห์ต่างกันไป
อืม
ต้องถามว่าดูสื่อไหน คือบางสื่อก็บอกว่าเออไม่น่าจะอยู่ถึงสิ้นปี ในขณะที่บางสื่อบอกว่ารัฐบาลลุงตู่จะเป็นรัฐบาลที่อยู่ครบเทอมในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียวค่ะ
อืม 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 ก็ติดตามกันต่อไปเมื่อกี้เอ่อตัวแทนจากหอการค้านะก็บอกว่าอืมก็แจกคนละครึ่งกันก็แฮปปี้ดีอาจจะไปได้ต่อหรือเปล่าเรื่องกู้ถ้าไปทำตอนนี้อาจจะส่งผลแง่ลบหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องคุยกันต่อไปแล้วก็ติดตามอัปเดตกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับประเทศเรานี่แหละฮะประเทศไทย
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้